ห้าสิบสอง ชีวิตที่ได้รับความรัก และอีกกว่าร้อยชีวิตกลับมาเดินด้วยขาได้อีกครั้ง แม้จะไม่ครบสี่ข้างก็ตาม ทั้งหมดเริ่มขึ้นมาจากหนึ่งชีวิตของเจ้าดำหมาจรจัดที่จุดประกายความรู้สึกของคนรักเพื่อนสี่ขาคนหนึ่งที่เริ่มทำด้วยหัวใจ และน่าจะมีคนอีกมากมายที่คิดเหมือนกับเรา ความรู้สึกเล็กๆในวันนั้น ก็ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของ The Voice เสียงจากเรา
ถ้าพูดถึง The Voice ในสังคมไทยนะคะเพราะพี่เก๋ตั้งใจมากๆเลยอยากให้ The Voice เนี่ยเป็นที่พักพิงให้สัตว์ยากไร้ในประเทศไทยของเราต่อไปค่ะ เราขาดทุนทรัพย์จริงๆ ที่จะลงพื้นที่ไปช่วยเคสฉุกเฉินได้เลย
ฉุกเฉินใช่เพราะบางทีมันต้องใช้เงินเป็นหมื่นบางที
ใช่ค่ะ
บางทีถึงขั้นหลายหมื่นเพราะบางตัวนี้โดนต้องผ่าตัดต้องอะไรอย่างนี้ใดๆเนาะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเก๋อยากจะมีกองทุนสำรองเอาไว้เหมือนเราฝาก saving ทุกคนยังต้องมี saving มีเงินออมเลยถูกไหมคะ สัตว์ยากไร้เหล่านี้แหละค่ะก็จะได้มี saving เงินออมให้เราได้ช่วยเหลือพวกเขาให้เขาผจญผจญอันตรายในสังคมไทยได้มากได้น้อยที่สุด แล้วก็มีโอกาสรอดชีวิตได้สูงที่สุดนะคะ
ครับ ใช่
ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการรวมพลทุกคนมารวมตัวกันเพื่อนๆศิลปินดารานักร้องนักแสดงมารวมตัวกัน แล้วก็วันนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่ง Friends of the Voice ของเก๋เช่นเดียวกัน
ครับ
เป็นโครงการพิเศษบักกี้ก็เป็นหนึ่งคนนะคะที่เป็น ambassador ให้เราแล้ววันนี้ก็มีอีกหนึ่งหัวเรี่ยวหัวแรงค่ะที่มาช่วยกันทำงานในวันนี้ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะ
เนาะ
น้องแพรวคณิตกุลค่ะ
อ่ามาแพรตัวเล็กตัวเล็กหน่อยครับคนนี้
สวัสดีค่ะ
ครับตัวเล็กแต่ว่าอายุเยอะแล้วนะครับจริงๆอ๋อครับ
เฮ้ย ไม่ต้องถึงขนาดนี้ก็ได้อะเอาแค่ตัวเล็กก็พอค่ะกำลังดูดี
พูดให้เขาฟังเดี๋ยวเขาก็นึกว่าเป็นเด็ก
น้องหมาเริ่มวีนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเรามอบของที่ระลึกเลยนะคะ The Voice ในสังคมไทยนะคะ เพราะพี่เก๋ตั้งใจมากๆเลยอยากให้ The Voice เนี่ยเป็นที่พักพิงให้สัตว์ยากไร้ในประเทศไทยของเราต่อไปค่ะ
เธอคนเดียวเท่านั้นที่ใจต้องการบอกให้เธอไปแล้วดวงใจของฉัน เจ็บเพราะเธอตรงนี้แม้ทรมานเธอเป็นดังความหวังในชีวิตฉันเธอให้ฉันมีแรงอยู่รอจะบอกคำนั้นขอแค่เธอกลับมารับฟังฉันรักเธอ